สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ ฮักเมืองคองโฮมสเตย์นะครับ ที่พักแบบ ธรรมชาติสุดๆนะครับพี่น้องครับนี่ นะ เลือกได้ครับพี่น้องครับพี่น้องอยากสิพัก จุดใดบริเวณใดเลือกได้นะครับเลือกได้ครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศแบบธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับเก็บให้นี่พี่น้อง มีทะเลหมอกนะครับยามเช้า ตื่นมาก็มีทะเลหมอกนะครับยามเช้านี่ครับพี่น้อง นี่ ทะเลหมอกยามเช้าพี่น้องนี่ งามขนาดครับพี่น้องครับ โอ้ถ้ามีหมอกมาคุมไปละ เดี๋ยวพอจะซีค่อยๆไล่ไปให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ทะเลหมอกมาปกคลุมหมดแล้วนี่ นี่ครับพี่น้องครับ งามอีหลีครับความเป็นธรรมชาติอยู่นี่นะครับ พี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้องสิได้เห็นทะเลหมอก เมื่อกี้ยังเห็นภูเขาอยู่นะครับทางหลัง ตอนนี้ภูเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับ นี่ครับนี่หมอกเมฆลงต่ำนี่พี่น้องครับนี่ ขาวเลยนะครับนี่ นี่ แบบขาวเลยครับแบบขาวมาเลยครับ บรรยากาศสุดฟินนะครับบรรยากาศสุดดี นะครับที่ฮักเมืองคองโฮมสเตย์นะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ในเช้ามื้อนี้บ่าวเต๋อมาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นะครับ พูดนะเบิ่งหมอกที่ละครับพี่น้อง กำลังคุมเลยครับนี่กำลังคุมเลย ทางหลังนะครับขาวๆนะ กำลังไหลมาคุมเลยครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีเด้อ งามขนาดครับตื่นขึ้นมาก็เห็นโลด ต้องมาพักกันอยู่นี่แหละครับฮักเมืองคองโฮมสเตย์ นะครับจะเอาบ้านต้นไม้ก็ได้นะครับ บ้านพักราคาหลักร้อยนะครับแต่วิว และบรรยากาศราคาหลักล้านก็หาไม่ได้นะครับ มันสุดๆไปเลยครับสุดยอด นะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีคักแน่อีหลี นี่ห้องพักเฮาครับ ห้องพักเฮาอยู่นี้ เก็บเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งโดยรอบเลยครับ นี่ เอาแบบรอบเลยรอบทิศทางเลย ว่าหม่องที่เฮาพักนี่จังไดนะครับพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะครับเนาะพระอาทิตย์เนาะนี่ แสดงว่าบ้านเฮาอยู่ทางนี้ในนครพนมนี่ นครพนมอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ
ตอนนี้ตำรวจ ผู้พายเห็นแล้วครับ เมฆหมอกก็เริ่ม
โอ้ยงามคักแน่
เรื่อยครับเริ่มงามขึ้นครับพี่น้องครับนี่
งามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย
ได้บรรยากาศเลยครับ
บ่าวเตยนี่หมุนให้เบิ่ง
โอ้ยสุดยอดเลย
ครบเลยครับรอบทิศทางเลย ทะเลหมอกก็มาเรื่อยๆครับนี่ถ่ายวนอยู่แบบนี้นี่ครับพี่น้อง ถ่ายวนอยู่แบบนี้นี่ ก็เห็นตลอดครับทะเลหมอกนี่ เอา บ่าวเต๋อสิขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะครับเนาะ กับบรรยากาศทะเลหมอก ที่ฮักเมืองคองโฮมสเตย์นะครับ เป็นบรรยากาศของพี่ของน้องแล้วเด้อครับเด้อ มอบให้เป็นกำลังใจสำหรับทุกๆ ท่าน ที่กำลังออกไปสู่การสู่งานครับ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ มีรายได้ มีเงินเดือน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาก็แล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว สุขสำบายดีสู่ผู้สู่คน เปิดอาดลาด สวัสดีครับ ปะโลงโปงเปง จ๊วด